สวัสดีค่ะ ก่อนที่ทุกคนจะไปรับชมคลิปดูดวงความรักในช่วงครึ่งหลังของเดือนมกราคมนะคะ แอนขออนุญาตประชาสัมพันธ์นิดนึงนะคะ ในช่วงเทศกาลตรุษจีนที่จะถึงนี้เนาะ แอนได้จัดทำชุดเทพเจ้าไฉ่ซิงเอียะขึ้นมานะคะ ให้กับผู้ที่สนใจศรัทธาอยากจะเช่าบูชานะคะ เป็นแผ่นทองที่ไม่ใช่ทองแท้นะคะ เป็นโลหะ เป็นวัสดุเนาะ เป็นวัสดุเคลือบสีทองนะคะ เพราะว่าเพื่อที่จะให้ราคาเนี่ยทุกคนสามารถจับต้องได้นะคะ ด้านหน้าเป็นท่านไฉ่ซิงเอียะนะคะ ด้านหลังเป็นรูปก้อนทอง แล้วก็เป็นถ้อยคำมงคลนะคะ จากวัดหวังต้าเซียนฮ่องกงเหมือนกันนะคะ เช่นเดียวกับด้ายแดงเนาะ ทีนี้ ใน1เซตเนี่ยนะคะ ค่าเช่าบูชา 118 บาท รวมค่าส่ง EMS เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ และจะพร้อม กับแหวนวงนี้นะคะ มี1เลยก็คือแผ่นเทพเจ้าไฉ่ซิงเอียะแผ่นทองนะคะ แล้วก็มีแหวนปีเสียด้ายแดงนะคะ แหวนเนี่ยนะคะ ใครที่ติดตามดูคลิปของแอนเป็นประจำจะเห็นแอนใส่อยู่แล้วเนาะ เป็นแหวนปีเสียด้ายแดงนะคะ แบบ free size นะคะ ขยายได้นะคะ เป็นปีเสียนะคะ เรียกเงินเรียกทอง หยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองนะคะ เดี๋ยว จะมีเคล็ดลับในการใส่แนบไปให้ด้วยนะคะ แล้วก็ ขออนุญาต คราวนี้แจ้งในคลิป เพราะว่าอยากจะให้ แจ้งข่าวเนี้ยถึงคนที่ติดตามดูคลิปของแอนจริงๆนะคะ เพราะว่าหลายๆท่านอาจจะไม่ได้ตาม IG ไม่ได้ตาม Facebook เนาะ เพราะฉะนั้นนะคะก็ฝากเอาไว้แล้วก็ ขอแจ้งล่วงหน้านิดนึงว่า แอนขออนุญาตเป็นแบบ สั่งจองเลยนะคะ เพราะว่าแอนต้องการที่จะจัดทำนำเข้าให้พอดีกับท่านที่ต้องการจริงๆ ไม่ได้นำเข้ามาเผื่อเพื่อรอ สั่งเช่านะคะ คือ ถึงวันที่ 29 มกราคมนะคะ สามารถ โอนเงินมาสั่งเช่าบูชาจองไว้ได้แล้วแอนจะจัดส่งให้ภายในไม่เกินวันที่ 5 กุมภาพันธ์เนาะ ที่จริงอยากจะให้รีบเร็วกว่านั้นนะคะ อยากจะส่งภายในต้นเดือนด้วยซ้ำถ้าแอนทำได้ ถ้า ทีมงานทำทันนะคะ ก็จะรีบจัดส่งให้ แล้วก็ เพราะว่าวันตรุษจีนปีนี้คือ 12 กุมภาพันธ์ แต่วันไหว้คือ 11 กุมภาพันธ์นะคะ อยากจะรีบจัดส่งให้ถึงมือทุกท่านก่อนวันที่ 5 กุมภาพันธ์ เพื่อให้ถึงให้ทัน หลายๆท่านอาจจะอยากนำไปอธิษฐานขอพรบูชาให้ทันภายในวันตรุษจีน วันมงคลปีนี้นะคะ ในเดือนหน้า เพราะฉะนั้นก็ขออนุญาตเปิดสั่งจองแค่วันที่ 29 มกราคมนี้เท่านั้น ทีนี้ขออภัยท่านที่อาจจะมาชมคลิปของแอนหลังจากวันที่ 29 ซึ่งแอนปิดรับไปแล้วอะนะคะ อย่าโกรธกันเลยนะคะ ขออนุญาตจริงๆ เพราะว่าเวลามันบีบบังคับนะคะ อยากจะให้ทันวันตรุษจีนนี้นะคะ ส่งมอบสิ่งดีๆให้กับทุกท่านที่ศรัทธาหรือว่าอยากจะได้ท่านเทพไฉ่ซิงเอี้ยะไปบูชาไปพกในกระเป๋าสตางค์ไปเก็บเอาไว้ในลิ้นชักเก็บเงินที่ร้านแบบนี้หรือในสถานที่ที่เป็นมงคลที่ท่านต้องการจะนำไปบูชานะคะเพราะฉะนั้นนะคะเดี๋ยวแอนจะทิ้งลิงก์ inbox เพจเอาไว้ให้ที่ด้านล่างติดต่อได้ที่เพจเช่นเดิมนะคะเพราะว่าถ้าเป็นไลน์เนี่ยจะช้าเพราะว่าแอนเปิดไล่ตามลำดับเนาะ แต่ถ้าเป็นในเพจเนี่ยเดี๋ยวจะมีแอดมินคอยไปรับยอดซึ่งแอนจะมี ข้อความอัตโนมัติแจ้งรายละเอียดไว้ให้เลยนะคะว่าบูชาเท่าไหร่นะคะถ้าใครที่อยากจะบูชาพร้อมกับกำไลด้ายแดงนะคะก็ ต้องชำระเท่าไหร่แล้วก็สามารถแจ้งหลักฐานการชำระการโอนเงินนะคะพร้อมกับที่อยู่ที่จะให้จัดส่งและเบอร์โทรศัพท์เนี่ยทิ้งไว้ได้เลยนะคะเดี๋ยวจะมีแอดมินไปรับยอดนะคะเพราะว่าจะได้ไม่ต้องรอเผื่อว่าแอนตอบช้าเนาะทีนี้ก็อย่างที่บอกนะคะว่าขออนุญาตนะคะถึงวันที่ 29 มกราคมนี้เท่านั้นจริงๆท่านที่มาชมทีหลังนะคะก็ขออภัยด้วยเนาะโอเคฝากไว้เท่านี้นะคะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะคลิปนี้เป็นคลิปดูดวงความรักของชาวราศีกันย์ลัคนากันย์นะคะในช่วงครึ่งหลังของเดือนมกราคมก่อนที่เราจะไปดูว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะจะเกิดอะไรขึ้นกับพวกคุณบ้างในช่วงนั้นเดี๋ยวเรามาย้ำกันก่อนนะคะนิดนึงนะว่านี่ไม่ใช่ดวงส่วนตัวของใครนะคะเป็น general reading เป็นดวงทั่วไปอยากดูดวงส่วนตัวยังคงแอดไลน์มาได้เช่นเคยนะแต่คลิปนี้เนี่ยเรื่องราวระหว่างคุณกับเขาสลับกันก็เกิดขึ้นได้เหมือนกันรับชมไว้เป็น guideline นะทีนี้เดี๋ยวเรามาเริ่มกันค่ะชาวราศีกันย์ค่ะ ชาวราศีกันย์คนโสดเนาะเริ่มจากคนโสดกันก่อนเลย คนโสดชาวราศีกันย์ ความรักของคุณในช่วงนี้เป็นยังไงบ้างคะ5 ดาบ 4 เหรียญ 5 ไม้ 6 ไม้ Chariot แล้วก็4 ดาบถอยออกมาแล้วเนาะ คนโสดนะคะถอยออกมาจาก ความสัมพันธ์หรือว่าถอยมาจากคนคุยที่คุณรู้สึกว่ามันไม่ใช่อ่ะนะคะคุยกับเขาแล้วมีแต่แบบทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยบางคนอาจจะเจอคนที่เขาชอบพูดข่มเราหรือบางคนก็เจอแต่คนที่เอาแต่ปัญหามาให้แบบนี้นะคะหรือบางคนก็เจอแต่คนรักที่แบบเหมือนเขามั่นใจในตัวเองเขามีอีโก้เยอะหรือว่าเขาไม่แคร์เราเลยนะคะคุยกับเราเนี่ยเขาไม่เคยแสดงความรู้สึกว่าเขาแคร์เราอย่างเงี้ยนะคะคุณรู้สึกว่าเหนื่อยไม่ไหวแล้วจ้า bye ดีกว่านะคะไปดีกว่านะคะไปเอาดาบหน้าดีกว่าทีนี้ขอดู ความรู้สึกของคนที่คุณ ถอยออกมาจากเขาหน่อย ตอนนี้เขารู้สึกยังไงบ้าง เฉยๆ โอเค เขารู้สึกว่า เป็นคนอีโก้แรงจริงๆนะคะ เป็นคนที่อีโก้แรงพอสมควรเนาะ เขารู้สึกว่าเขาเชื่อในการกระทำของเขาว่าเขาทำดีที่สุดแล้ว นะคะ เขาโอเคที่สุดแล้ว แต่เราอะเอาแต่ใจ เราอะงี่เง่า เราอะนอนนี่นั่นนะคะ ก็ไม่เป็นไร ไม่คุยก็ไม่คุย ไม่เป็นไร ตัดก็ตัด เลิกก็เลิก แบบเนี้ยเขาไม่แคร์นะคะ ดูเหมือนจะเป็นคนที่มั่นใจในตัวเอง แล้วก็อีโก้เยอะจริงๆนะคะ แล้วความสัมพันธ์ของชาวราศีกันย์จะเป็นยังไงต่อไปคะณเวลานี้คุณอาจจะ ถอยออกมาจากเรื่องของความรักสักพักเลยนะ แอนว่านะ คุณอาจจะ มุ่งมั่นไปที่การพัฒนาชีวิตตัวเองนะคะ อาจจะเป็นการมุ่งไปที่เรื่องงาน เรื่องเงิน เรื่องธุรกิจนะคะ หรือว่ามุ่งไปที่การดูแลครอบครัวเพื่อนฝูงคนใกล้ชิด มากกว่านะคะ เนี่ยเห็นไหม ทั้ง3ถ้วยทั้ง10เหรียญนะคะ เหมือนกับว่าคุณรู้สึกว่าชีวิตคุณนะช่วงนี้คุณไม่อยากจะไล่ตามเรื่องความรักอีกแล้วอะนะคะ อยากจะไปหาจุดโฟกัสใหม่ที่มันโอเคกว่านี้ที่มันสบายใจกว่านี้นะคะ บางคนอาจจะอยากไปทำอะไรเพิ่มนะคะ อย่างเช่นไปเรียนภาษาที่3หรือว่าไปหัดทำขนมอะไรแบบนี้ คืออยากจะพักละเรื่องความรักเหนื่อยเต็มทีนะคะ ขอให้ มันเป็นเรื่องที่แบบ คุณรู้สึกว่า ถ้าถึงเวลาที่จะเจอเหมือนคุณก็ปลงหรือว่าทำใจได้พอสมควรแล้วเนี่ยเรื่องความรักนะคะ คือเริ่มเติบโตขึ้นในเรื่องของความรักเข้าใจหลายๆอย่างมากขึ้นเป็นเหตุเป็นผลมากขึ้นนะคะ เวลาไปไหว้พระขอพรก็ไม่ได้ขอคนหล่อคนสวยอะไรละ แต่ว่าขอคนที่จะเข้ามาทำให้ชีวิตเราดี ขอคนที่อย่าใจร้ายกับเรา ขอคนที่เป็นเนื้อคู่เราจริงๆอะไรแบบนี้มากกว่านะคะ ไม่ได้ขอว่าขอสเปคแบบนี้นะคะ ขอหน้าตาแบบนั้นนะครับ ไม่ใช่ละ แต่ต้องการคนที่เป็นคู่เราเป็นขอให้เจอคนที่เข้ามาช่วยส่งเสริมกันดีต่อใจกันและกันแบบนี้นะคะ สำหรับคนโสดชาวราศีกันในช่วงนี้นะ อย่างที่บอกว่าอาจจะเพิ่งผ่านช่วงเวลาของความอึมครึมในเรื่องความสัมพันธ์มา จบไม่จบ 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 จนตัดสินใจจบ และตัดสินใจที่จะออกมาจากความสัมพันธ์นะคะ ไม่ต้องกลัวนะ แอนมองว่า <coughs> ขออภัยค่ะ แอนมองว่าความสัมพันธ์ของคุณน่ะนะคะ ยังจะได้เจอคนที่ใช่ คนนี้ยังไม่ใช่ก็ไม่เป็นไร หรือเพราะเขาไม่ใช่นี่แหละ สวรรค์ถึงได้ให้เขาออกไป จักรวาลถึงได้ให้เขาจากไปนะคะ ถ้าเขาไม่ไปคนที่ใช่กว่าจะมาได้ยังไงเนี่ย มองในแง่บวกไว้นะคะ รักตัวเองให้มากๆ ช่วงเวลานี้ได้อยู่กับตัวเอง ได้อยู่กับความเป็นตัวเองนะคะ เป็นธรรมชาติของเราละ เราไม่ต้องไปฝืนเพื่อใคร เราไม่ต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อใคร ไม่ต้องอยากจะให้ใครมาประทับใจในตัวเราก็ได้ผ่อนคลายนะคะ ก็ได้ผ่อนคลายได้เต็มที่ ได้เป็นตัวเราเอง ได้กลับมารักตัวเอง กลับมาทำเพื่อตัวเองนะคะ เมื่อก่อนสมมุติว่าใส่ชุดนี้เขาไม่ค่อยชอบ ตอนนี้กลับมาใส่ได้เลยนะคะ ไม่มีใครมาบังคับละนะคะ ก็มีความสุขกับชีวิตโสด ตอนมีคู่ก็มีชีวิตอีกแบบ พอเป็นโสดก็มีชีวิตอีกแบบนะคะ มันมีความสุขได้ทุกอย่าง ขอแค่เรามองในมุมบวกนะ โอเคมาถึง คนคุยค่ะ คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนชาวราศีกันลัคนากันเป็นยังไงบ้างช่วงนี้ มีก็เหมือนไม่มีเนาะ ยังต้องไปไหนคนเดียวทำอะไรคนเดียวอยู่คนเดียวเป็นส่วนใหญ่นะคะตัวเขาเองเนี่ยดูแล้วค่อนข้างที่จะไม่ค่อยจะมีเวลาให้เราหรือว่าค่อนข้างที่จะมีข้อจำกัดกับเราเยอะอย่างเช่นโทรได้แค่เวลานี้นะเจอกันได้แค่เวลานี้นะหรือว่า ให้ได้เท่านี้นะอะไรแบบนี้กินข้าวเสร็จแล้วถึงเวลานี้เดี๋ยวต้องรีบกลับแล้วนะมีธุระต่อโน่นนี่นั่นคือ ยากอะแล้วเราก็ต้องอดทนนะคะเราต้องเป็นฝ่ายที่ต้องอดทนกับความสัมพันธ์เนี่ยขอดูความรู้สึกที่เขามีต่อเราหน่อย ความรู้สึกที่เขามีต่อเราคืออะไรคะ8ดาบ7ไม้4ดาบ เขาไม่ค่อยแคร์เราเท่าไหร่เนาะ เหมือนการกระทำของเขาที่แสดงออกนั่นแหละเขาอาจจะมีคนอื่น spare อยู่หรือว่ามีคนอื่นสำรองอยู่หรือว่าเขาอาจจะมี choice อื่นๆอาจจะไม่ได้คุยกับเราแค่คนเดียวนะเพราะฉะนั้นเขาก็เลยรู้สึกว่าไม่มีเราก็ไม่เป็นไร ไม่ได้คุยกับเราก็ไม่เป็นไรหรือว่าถ้าเราทนไม่ไหวอยากจะไปก็ไม่เป็นไรนะคะไม่แคร์เลย นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะเขาเลยรู้สึกว่า ถ้าความสัมพันธ์นี้ จะไม่ได้รับการพัฒนาหรือถ้าคุณจะรอเขาไม่ไหวเขาไม่เป็นไรนะ แล้วความสัมพันธ์นี้จะเป็นยังไงต่อไป ตัวคุณมีเกณฑ์ที่จะมีตัวเลือกอื่นๆเข้ามานะชาวราศีกัน เป็นช้อยที่ดูดีด้วยแหละนะคะดูดีด้วยอาจจะอายุมากกว่าสักหน่อยแต่ว่าเป็นคนที่ มีเสน่ห์นะคะมีเสน่ห์ไม่ได้ดูแก่เกินวัยหรืออะไรคือภูมิฐานตามอายุแบบนั้นมากกว่านะแล้วก็เป็นคนที่น่ารักค่ะเป็นคนที่น่ารักแล้วก็เป็นคนที่คุณจะไม่ต้องเป็นฝ่ายวิ่งตามเขาเดี๋ยวเขาจะเป็นฝ่ายเข้าหาคุณ จะได้เจอคนคนนี้ได้ยังไง The Tower Hierophant The Sun ไพ่ดีมาก King เหรียญ1ดาบ3ไม้ขอให้คุณเชื่อในคำพูดที่ว่าถ้าเขาจะรักยืนเฉยๆเขาก็รัก ครั้งนี้ก็เหมือนกัน นะคะคุณไม่ต้องกลัวว่าแล้วจะเจอกันได้ยังไงคะแล้วจะไปเจอกันที่ไหนครับต้องทำยังไงเนี่ยไม่ต้องทำอะไรค่ะคุณใช้ชีวิตของคุณไปปกติเลยเดี๋ยวเมื่อถึง timing ของมันเมื่อถึงเวลาของมันนะคะทุกอย่างถูกกำหนดไว้แล้วทุกอย่างมันถูกลิขิตไว้แล้วคุณจะได้เจอเขาแบบที่คุณไม่คาดฝันมันอาจจะเป็นเหตุการณ์ในแบบที่คุณไม่คิดว่ามันจะเป็นไปได้อะนะคะ บางคนอาจจะรู้สึกว่าเวอร์พูดอะไรก็ไม่รู้ไร้สาระ ถ้าคุณคิดแบบนี้นะ มันก็แปลว่าคุณปิดโอกาสตัวเองมาตั้งแต่ไหนแต่ไรละ มันอาจจะเป็นเพราะว่าคุณคิดลบแบบนี้ก็ได้ คุณก็เลยเจอแต่คนที่คิดลบเหมือนกับเรา เราดึงดูดคนเหมือนกันเข้ามา เพราะฉะนั้นคำว่าเป็นไปไม่ได้คืออย่างเช่น คุณอาจจะ ขับรถไปยางรั่วอยู่ข้างถนน แล้วเขาเป็นคนจอดรถลงมาช่วยคุณ นะคะ หรือคุณอาจจะเดินซื้อของอยู่แล้วทำของหล่น เขาเป็นคนเดินมาเก็บแล้วก็ยื่นให้คุณ ช่วงวินาทีที่สบตากัน หรือเขาอาจจะเป็นคนที่เพิ่งย้ายเข้ามาทำงานใหม่ แล้วคุณไปสอนงานเขา หรือเขาจะเป็นน้องใหม่เข้ามาในคณะ ย้ายมาซิ่วมาใดๆก็ตามแต่ มันเป็นการเจอกันในแบบที่มันไม่มีกฎเกณฑ์นะคะ The Moon ไม่ต้องไปกะเกณฑ์มัน ไม่ต้องไปคิดมากนะคะ เหมือนตอนที่คุณยังเป็นเด็กอะ่ะ คุณมีความสุขกับทุกอย่าง คุณสดใส คุณสามารถร่าเริงได้โดยที่คุณไม่กลัว คุณพร้อมที่จะเรียนรู้ทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิต เปิดรับทุกทั้งหมดทุกประสบการณ์ แต่ทำไมเมื่อโตขึ้นเรามีเงื่อนไขมากเหลือเกินกับความสุขอะคะ ทำไมเมื่อเราโตขึ้นไม่ได้ อันนั้นไม่ได้ อันนี้ไม่ได้ อันนั้นเป็นไปไม่ได้ อันนี้เป็นไปไม่ได้ ในขณะที่เมื่อเราตอนเราเด็กอะทุกอย่างเป็นไปได้หมด นั่นคือความสุขเนาะ เพราะฉะนั้นช่วงเวลานี้นะคะ คุณไม่ต้องไปวิ่งตามใครที่ไหนนะคะ ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณเหนื่อยให้คุณพักค่ะ แล้วก็มีความสุข ในแบบที่ใจเราควรจะมี ทำความสะอาดทุกอย่างที่มันเป็นขยะ เป็น toxic ออกไป แล้วก็พักค่ะ อย่างที่บอกว่าเมื่อถึงเวลานะคะ สิ่งที่คุณรอ อะไรที่เป็นของเราถึงเวลามันมาเองค่ะ คนที่ใช่ไม่ต้องพยายามเนาะ ทีนี้มาถึงคนมีคู่ค่ะ คนมีคู่ชาวราศีกันย์ลัคนากันย์ ความรักของพวกคุณเป็นยังไงบ้างชาวกันคะ คนมีคู่ The Hermit โอ้ห้าเหรียญช่วงนี้เหงาเนาะ ได้แต่คิดถึงกันอยู่ห่างกันหรือเปล่าอะ ช่วงนี้จำเป็นที่จะต้องเข้าใจกันให้มากๆ ไม่ว่าจะเหงายังไงก็ตาม ต้องเข้าใจว่ามันมีปัจจัยที่สามเข้ามาแทรกซึ่งแอนว่ามันไม่ใช่เรื่องคน มันอาจจะเป็นเรื่องงาน เป็นเรื่องธุรกิจ เป็นเรื่องจำเป็นจริงๆที่เขาจะต้องไป เขาจะต้องห่างเราอะนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ ณ เวลานี้สิ่งที่ต้องการที่สุดในความสัมพันธ์เนี้ยนะคะ ก็คือความเข้าใจ คือเหตุผลค่ะ เข้าใจกันให้มากๆนะคะ แล้วก็ ประคับประคองความรู้สึกของตัวเองนะคะ คิดในสิ่งที่มันดีนะคะ คุณใช้ความคิดเยอะมากในช่วงนี้ อย่าใช้ไปในทางที่มันทำให้คุณรู้สึกแย่เนาะ คิดในทางที่ดีแล้วก็พยายามที่จะเข้าใจกันและกันให้มากๆ ทั้งเขาและคุณนะคะ ขอดูความรู้สึกที่เขามีต่อคุณในช่วงนี้หน่อยค่ะ เขาเองก็กังวลใจนะ เขาเองก็ไม่ได้มีความสุขที่จะต้องอยู่ห่างกันหรือว่าต้องเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมานะคะ อยากให้รู้ว่าคุณน่ะอยู่ในสายตาเขาเสมอ เขายังแอบส่องแอบดูนะคะ เขายังคิดถึงคุณอยู่ตลอดเวลา แล้วก็รอว่าเมื่อไหร่ทุกอย่างมันจะดีขึ้นนะคะ คิดถึงวันที่จะได้เจอกันอีกครั้ง ได้อยู่ด้วยกันอีกครั้ง หรือสถานการณ์ในวันนี้มันจะคลี่คลายไปในทางที่ดี คิดจินตนาการไปถึงวันดีๆที่จะได้มีด้วยกันในอนาคตน่ะนะคะ แล้วความสัมพันธ์นี้จะเป็นยังไงต่อไป ขอให้รู้ว่าเขายังเหมือนเดิม สิ่งที่เขาอยากบอกคุณก็คือว่าขอให้รู้ว่าเขายังเหมือนเดิมนะ ใจเขายังเหมือนเดิม ตัวเขายังเหมือนเดิม นิสัยเขายังเหมือนเดิม ความรู้สึกเขายังเหมือนเดิม เขาไม่อยากให้คุณกังวล เขาไม่อยากให้คุณคิดมากนะคะ เขาไม่อยากให้คุณจินตนาการนะคะ เพราะตัวเขาเองก็เครียดเหมือนกันนะ ที่คุณเห็นเขาไม่แสดงออก เขาเองก็กลัวเหมือนกันว่าคุณจะทนไม่ได้ คุณจะไป หรือว่าคุณจะเกิดเรื่องไม่ดีขึ้นกับความสัมพันธ์นี้ เพราะฉะนั้นขอให้คุณรู้นะคะ ว่าเขาก็พยายามเต็มที่ แต่ว่าปัญหาตอนนี้มันมีหลายอย่างที่เขากำหนดเองไม่ได้เนาะ เขาไม่สามารถที่จะควบคุมมันได้ อย่างเช่นโรคระบาด เดินทางไม่ได้ ล็อกดาวน์ หรือว่าประเทศปิดอย่างเงี้ย มันเป็นเหตุการณ์แบบนี้ค่ะ เหตุการณ์ที่นอกเหนือการควบคุมของเขา เพราะฉะนั้นเขาหวังว่าคุณจะเข้าใจแล้วก็สู้ไปด้วยกันนะคะ ความรู้สึกของเขาคือเขาอยากให้คุณสู้ไปกับเขา แล้วก็รอเขาสักหน่อยนะคะ อย่าเพิ่งเปลี่ยนใจหรืออย่าเพิ่งกลัวว่าเขาจะเปลี่ยน คุณยังคงเป็นคนสำคัญในใจเขา คุณยังเป็นคนที่เขานึกถึงอยู่เสมอ และเขาหวังว่าทุกอย่าง เมื่อทุกอย่างมันจบลง เมื่อเหตุการณ์แย่ๆ หรือว่าเมื่อสถานการณ์ที่มันจำเป็นนะ เวลานี้มันจบลงไปนะคะ การเดินทางมันจะง่ายขึ้น หรือการ ความสัมพันธ์ของคุณกับเขามันจะกลับมาเหมือนเดิม นะคะ แพลนที่เคยวางไว้ทุกอย่างมันจะได้เป็นไปตามเดิมอีกครั้งหนึ่ง เพราะฉะนั้นนะเวลานี้เนี่ยนะคะ ตัวเขาพยายามที่จะนิ่งที่สุด เพื่อที่จะ ยังไงดีล่ะ เขาพยายามที่จะนิ่งที่สุดเพื่อที่จะ คิดหาเหตุผลหรือว่านิ่งที่สุดเพื่อที่จะเข้าใจความเป็น เขาพยายามที่จะเข้าใจความเป็นเรานะ ทุกครั้งเวลาที่คุณอาจจะโมโห หรือคุณอาจจะงอนเขาน้อยใจเขา ที่คุณเห็นเขาเฉยๆอ่ะ ไม่ใช่เขาไม่สนใจนะ ที่คุณเห็นเขาไม่ตอบโต้ ไม่ง้อ ไม่พูด ไม่ปลอบ คือเขาพยายามทำตัวให้นิ่ง เพราะว่าเขากลัวว่าถ้าตัวเขาอ่อนไหวไปด้วย ความสัมพันธ์มันจะยิ่งแย่ ความรู้สึกคุณมันก็จะยิ่งไปกันใหญ่ ถ้าคุณฟูมฟายเขาฟูมฟายแบบเนี้ย คุณงอนเขางอน คุณโกรธเขาโกรธ ความสัมพันธ์มันจะยิ่งเละเทะ เพราะฉะนั้นนะคะ ที่คุณเห็นเขานิ่งๆเนี่ย ไม่ใช่เขาไม่ใส่ใจ ไม่ใช่เขาไม่แคร์ เขาแคร์ แต่เขาพยายามให้ความมั่นคงมันเกิดขึ้นจากใครสักคนหนึ่งก็ยังดีในความสัมพันธ์นี้อยู่นะคะ ชาวราศีกันย์ โอเค ครบแล้วทั้ง3สถานะ เดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ